สวัสดีค่ะพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนค่ะมาพบพอกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้มาเมืองลูกน้อง <laughs> รับงานมาแต่เอามาให้นั่งเบนเห็ดเบนลิเกค่ะ สวัสดีคุณเบนลิเกสุโขทัย
สวัสดีครับ
เฮ็ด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 ไว้เนาะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ หนูพีท
สวัสดีครับ
แล้วก็หนูเว้ยหนูจังไหน แล้วก็คุณแม่สามค่ะ
นี่จ้า
นี่ขออนุญาตหมัดคำเด้
จ้า
ออัน
ครับ
ดาราช่องใดนอนี่นอขอทายในเด้อ
<laughs> ไปทุกหม่องจ้าขอผู้ใดขอทายทายเบอร์บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าดอกบ่ได้เป็นนั่น
เออเออ อันเตือนแต่เช้ามุนหนูก็บ่ได้นอนอยู่ ปีงซีนอยู่เห็นแต่เราลงมาอาบน้ำป๊าดเราตื่นแต่เช้าอีหลี
เออดีได้ปิ้งเนื้อปิ้งสิ้นพอดีเกี่ยวน้ำยัน
อืม ก็เลยไปกินกาแฟมาตี
ไปกินกาแฟจ้าไปกินกาแฟมาไปซื้อกาแฟหน้าปากซอยมา ย่างไปคนเดียว
ตื่นขึ้นอาบน้ำทวนทวนนู่นเลยบ่จะว่าหนาวติแม่สนว่า ประคักขนาดเลยสน
ว่าตื่นจังซี่ล่ะตลอดนะเช้าๆอาบน้ำก่อนดอก
โอ้ยหนูว่าได้ดอก
มันบ่หนาวดอก
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
บ่บ่คือคันเฮาบ่อาบนี่ก็คือทรงบ่หนาวดอกมันอาบน้ำมันอุ่นนี่ล่ะ
โอ้ใช่
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
จ้าน้ำอุ่น
โอ้ยคือบะบุไม่เอาสมอกระได
อาบได้
นะคะเนาะ อันนี้คุณแม่สามแล้วมานั่งเล่น
แต่แม่นบ่พากันหลับกันนอน
มานั่งเล่นน้ำนะคะ
เมื่อคืนนี่ ตื่นมาเช้าก็จังซี่ล่ะ หาหมู่คุยนำจังซี่ล่ะ ก็เว้าให้ลูกฟังก็มีแต่คนฮักอยู่ดอกลูกกันเนาะบ่มีคนอันนั้นเนาะเขามาก็ได้กันเนาะ
นี่
ลูกก็ดีใจอยู่ ปีใหม่แม่ก็อวยพรให้นำ
ลูกไส้ตี
ลูกชาย
ไปเป็นทหาร
เป็นอาหาร
คือว่ารอคักแท้
ก็ ก็รออยู่
เนี่ย
สูง สูงขาว
มีคนจองไปก่อน
ลางคน <laughs> ลางคนก็
<laughs>
พี่ปุ๊กจะจองฮะ
ว่าบ่คือแม่ว่าซั่นว่า
อืม
ลางคนว่ามันคือได้แต่แต่ทั้งหน้ามัน ทั้งน้องชายขาว
เรื่องอันมาสมัครเต้นมาหยังจังซี่เฮารู้จักไปเมื่อแล้วเนาะ แล้วก็เฮาสิมารู้จักว่า
ค่ะ
แม่ซ้ำนี่เล่าบ่ธรรมดาเด้เราเป็นฮอดสร้างเสริมสวยว่าติ
จ้ะเฮ็ดผมอยู่
เฮ็ดผม
อยู่บ้าน
แต่งหน้าก็เป็น
แต่งหน้าเฮ็ดผม
นางรำ
จ้ะ
ไปหาแต่งหน้านางรำ
จ้ะ
บุยเบน เบนดูไว้สิ แม่ ไม่ได้ธรรมดานะหนู
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดแห้งเบนกับสุดยอดคือกันถ้าได้นอนอยู่
เออ
นะคะเนาะ แบบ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 นี่นี่แหละ
อืมเฮ็ดจริงเนาะ
ไปซื้อตองบ่ได้เราได้ได้มาตัดตองเห็ดก็คือเกาตาเศร้า นะคะอับฝากด้วยค่ะมือแรงเด้อไลฟ์สดเอาเด้อบัดพี่น้องไลฟ์สดเด้อมือแรง ผู้ใดได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ซื้อขั้นไผซื้อก็
อืม
ซื้อมาเขามาแต่เช้าเลยเนาะเพราะว่ามันมื้อนี้มันก็สิส่งสิยากเนาะเพราะว่าซื้อมาลางเทื่อโทรศัพท์ของอันเพิ่นก็สินั่นแด่นำบ่ล่ะ
เมียนค่ะ ได้ยินข่าวว่าถือกันยังก่อนระเบิดอีกแล้วเตียโทรศัพท์บอด
<laughs> เออเพิ่นว่าอยู่ ซุ่มเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าวันที่สามนี่ไลฟ์สดบ่ครับก็ถามมาหลายคนอยู่ไลฟ์สดเนาะเพิ่นไลฟ์สด
เจ้าเมื่อยบ่แม่
บ่บ่ก็ธรรมดานี่ล่ะแต่ยามเฮาอันนั้นก็เมื่อยคือจังลูกๆเขาอันนั้นธรรมดานี่ล่ะ
ป้า ค่ะ
อันเฮาลงมาแล้วก็เออนั่งพักผ่อนเรียงได้ก็เออก็ พอไปได้อยู่หั้นนะ
ค่ะ
ก็ดีอยู่ดอกยามเต้นลงมาซุ่มลูกก็จับนั่นอยู่ดอกยันเฮาเฮาแต่ว่าจะให้เฮาลงไวๆเฮาก็บ่ลงไวแล้วเนาะ
<laughs>
มันก็หาแนวก่อลูกก็จับเบิดทุกคนอยู่ดอกดีเบิดทุกคนอยู่
อืม นานอยู่เนาะซุมื้อนี่เนาะ
จ้าก็ไคอยู่ เมื่อคืนนี่ตอนแรกว่าสิบ่ไปเด้แต่พอดีอัน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเนาะแล้วเพิ่นก็เอิ้นแด่นำนี่ตอนแรกว่าบ่ไปดอกคันเพิ่นบ่เอิ้นจังซี่นะให้เพิ่นเอิ้นก่อนจังซี่บ่เฮาก็บ่ได้ว่าสิอยากไปโลดเนาะก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังทุกคนหลาย
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เลยว่าถามมาว่าแม่ออกแมวล่าอยู่บอกก็บอกลูกไปเมื่อวานนี่ลูก อันอยู่ทางอัน คนจังหวัดสุรินทร์ มาขอเป็นลูกฮักเป็นลูกแม่ได้บ่ถูกชะตาว่าซั่น
อืม ค่ะ
ได้ลูกได้ว่าเป็นหยังผมถูกชะตาแม่ว่าซั่นแต่ว่าผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเปิดร้านนั่น อันรถ ปูรถบ่หรือหยังนี่ล่ะก็เลยโทรมาเล่นนำเลยว่าก็เลยบอกลูกว่ายังยังบ่ฮู้เด้อว่าแม่สิออกบ่แต่คันเพิ่นคันคัน เอฟ ซี เอิ้นเรียกร้องหาจังซั่นจังซี้อยากเห็นแม่สามจังซี้ก็จังสิไปจังซี้นะก็พอดีเพิ่นก็เอิ้นเด้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ตอนแรกว่าบ่ไปนำเพิ่น ก็ดีอยู่ดอกเพิ่นไป แต่ว่าบ่คิดว่าอั่นเมื่อวานนี่พากันเต้นกันกับอันแม่ติ๋ม
ค่ะ
สอนกันนะตั้งแต่สมัยตะกี้นะอยู่นำพัฒนากิจเนาะ ก็เลยไอ้ติ๋มมันก็เลยพากันเต้นกันพี่ซ้ำคือพ่อตอนเนาะอยู่พัฒนากิจเนาะสันว่าก็เลยเต้นกันบ่คิดว่าวัดเพิ่นเสียน <laughs> เห็น <laughs> เป็นจังไดวันนี้งาน <laughs> วันนี้กับติ๋มวันนี้ซั่นดอก ก็เลยหัวกวนกัน
การอยู่กันกินก็อยู่ได้อยู่เนาะ
อยู่ได้อยู่ได้จ้ะอยู่ได้
โอ้ค่ะ
อยู่ได้บ่ได้ยากดอกอยู่ได้เบิดทุกหม่อง
แต่เมียนเราเก่งคักยังว่าจักจักบ่เมื่อยแต่ตั้งแต่ข่อยยังเมื่อยอยู่ซั่นดอก
อยู่ได้ อยู่ได้ทุกหม่องอยู่นำเฮาเคยผ่านมาแล้วก็อยู่ม่วนม่วนม่วนจ้ะม่วน
ม่วนบ่บัดนี้มาอยู่นำจั่งซี้ ม่วน
ม่วน
เอ
จัง้ซี้แหละใจก็มักม่วนจังซี้ก็คิดอยากมาเนี่ยตัดสินใจอยู่ว่าอาทิตย์หนึ่งได้อาทิตย์สองอาทิตย์เก็บของได้เมียนลงเมียนเมียนเมียนของแล้วก็
ย
เก็บหยังไว้ในบ้านแล้วก็ล็อกกุญแจล็อกหยังไว้แล้วก็ มาเลยเด้ พับผ้าลงในกระเป๋าก็ไปถามรถเขาว่าว่างบ่
ป่า เออๆ
เขาว่าว่างมาจากโมงจากโมงเขาก็ว่าเออไปสิไปส่งยามมื้อคืนประมาณสองทุ่มเขาไปธุระมา ออกบ้านสองทุ่มมา
ออกมาสองทุ่ม
ออกบ้านสองทุ่มมาฮอดพี่ประมาณ ที่
เที่ยงคืนบ่
ตีเที่ยงคืนเที่ยงคืนนี่ล่ะเที่ยงคืนนี่ล่ะ มาฮอดเปีย เจ้าก็มาส่งฮอดทีละฮอดหม่องทีละเขาหิ้วกระเป๋าขึ้นห้องแล้วก็ เจ้าจังเมื่อ มาเมื่อนั้น ก็ม่วนม่วนมาอยู่นี่ม่วน
โพดโพ
มาเห็นซุมหมู่ลูกมุมหมู่นั่นหลายคนก็ก็ดีนำแม่เบิดทุกคนลูก
<laughs>
ซุมหมู่ลูกก็ได้ทุกคนก็เลยดีใจ เอามาอยู่กับกับพอดีมาพ้อกับ ไอ้ติ๋มนำจังซี่นะคนพ่อรู้จักคน
แม่ติ๋มนี่เฮ็ดงานนำกันแต่เก่าบ่
แม่ติ๋มนี่อยู่นำพัฒนกิจนำกันมาตะกี้สามสิบกว่าปีจังมาพ้อกันนี่ล่ะ
ปาดสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีกับอันไออาทิตย์นี่ก็อยู่
พ่อสามสิบห้าบ่ พ่อสามสิบห้าปีบ่
นี่สามสามสามสิบสองปีที่บ่พ้อกันนี่ ตอนไปอยู่นำพัฒนกิจติ๋มมันก็ได้สิบหกปีแม่แม่นี่ก็ได้ยี่ประมาณยี่สิบปี
มี มี
ก็มาพ้อกันแล้วก็มา
ปูลูกถ้าได้เกิดอยู่
แล้วก็มาพ้อกับไออาทิตย์นี่อาทิตย์นี่ก็ฮู้จักกันอยู่นำสิริพรมา
อ่า
ฮู้จักกัน บ่คิดว่า เฮาคิดว่ามานี่บ้าไปหาเอาหมู่ทั้งหน้า ไปนำหมอลำต้องมันต้องมี หมู่ทั้งหน้าเฮาเฮาบ่คิดว่าสิหาเอาผู้ใดมานำดอกจังซี่นะ
อ่า
มันบ่มีผู้ใดสิมาดอกบ่มีไผอยากมาจังซี่นะเฮายังว่าให้เขาอยู่ว่าลางเทื่อคือบ่ไปอยู่นำหมอลำเนาะเห็นเขายังน้อยๆอยู่นะ มาว่าตะกี้ค่าตัวมันก็ พอพอพอได้อยู่นะความหมายนะ
อ่า อันนี้อันว่าแม่นปุ๊กลุกมาถามแล้วก็เฮ็ดคลิปถาม อ่านั่นนั่นนี่เนาะอันนี้คือ
ค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ามานั่งเล่นนำหมู่นะจ้าจ้าอยู่ว่างๆกันยังนะจ้า
มานั่ง มานั่งเล่นน้ำกันแม่แล้วเว้าให้ฟังพี่น้อง เมื่อนี้แม่แล้วก็บ่ได้มาธรรมดามือเปล่า มีนมกับโออิชิ มาฝากลูกเต้าเออนี่เห็นบ่ มาฝาก
ย่างบ่ไหวถุงก็บ่มีใส่ให้เนาะ
ลูก มาฝากลูกเต้านั่งเฮ็ดบายศรีก็เลยย่านลูกเต้าเหงานอน
หอบมา
ก็เลยซื้อ
ลงมาเล่นไก่ตันตัวน้ำมูน้ำมันตัวนอนตื่นแต่เช้าแล้วก็เลยบ่เฮ็ดหยัง
อืม ค่ะ
จังซี่ล่ะตื่นจังซี่ล่ะแต่เช้า
คือเมียนอยากได้ลูกไผ่อ้วนมื้อนี้ว้า
ได้ก็ดีเด้นะ
<laughs> นะคะ อ่ะปุ๊กลุกบอกกับแม่อั่นสำอยู่ว่าปุ๊กลุกเป็นคนมากินเนื้อย่าง
เออ
ว่าสิมื้อใดมื้อหนึ่งก็สิพากันไปกินเนื้อย่างจักมื้อก่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อไลฟ์สดก็เลยบ่ได้ว่างแน่
จ้า
มื้อนี้อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อจังว่ากัน
ว่างค่อยไปก็ได้
ไปกับแม่ติ๋มแม่ติ๋มมันก็กินดี ดีแล้วก็ยืนย่างของเราอยู่หั่นล่ะ
แมนแมนแมน พาพาเอื้อยไปกินดีดี
เออแม่
ทางเอื้อยเอื้อยนี่บ่บ่อยากแต่ว่า พาเอื้อยไปกินนี่ย่านแต่เอื้อยบ่ได้กินเป็นห่วงคือกันเมื่อวานนี่คือกันก็บ่เคยได้ไปกินนี่แต่พี่อันพี่สามมาอยู่นี่พี่สามได้กินบ่นี่ยังก็พันได้ไปใส่เนาะก็พาไปกินย่านแต่เอื้อยบ่ได้กินยามมื้อแลงมื้อคือกันถามซุ่มลูกซุ่มไผก็ถามแม่กินข้าวไปแม่บ่กินข้าวซะดอกบ่กินข้าวแลงซะดอก
อ่า อืม
ก็ถามให้กิน บ่ว่าใครดอกกินหยังแล้วก็แล้วส่วนมากมีแต่กาแฟ กาแฟ
ข่อยเลยว่าป๊าดตื่นแต่เช้าอาบน้ำทวนทวนทวน ถ้าเป็นข่อยข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเด้อแม่เอ้ยซั่นน่ะว่า
มันเช้าเกิน
<laughs> มันเช้าแห้งนะครับปุ๊กลุกกะ
บ่หนาว
ตีห้าเนาะตีห้าหกโมงเช้า
พอได้ยินเสียงคุยกันเนาะม่อมเอ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะจังก็เลย
ที่แรกนั่งคุยกันถ่าตลาดเปิดสิจะไปเมืองใบตองนะครับมันมีใบตองขาย
บ่ อ๋อ ตื่นขึ้นมาเอ้า เจ้าย่างเนื้อตัวนั้นเดี๋ยวเห็นมาแม่กินกินข้าวสันฟาดแต่ได้ยินเสียงคุยกันอยู่
ก็บ่มีเห็นตองก็เลยซื้อเนื้อมาย่าง
อืม
นั่งกิน กับเด็กน้อยถ้ามันแจ้งก็เลย
เมื่อใดมันว่างๆจังไปพากันไปนั่นก็ได้เนื้อย่างที่จริงเขาไปกินอยู่ร้านก็ดีคือกันเนาะ
อ่า แม่นค่ะ
เนื้อย่าง
แต่ทางพุ่นนี่ก็คือบ่ได้นอนครับมันทางพี่
จ้ะนั่นตากระทั่งเบิ่งอันนั้น
อืมเทิงตา
แต่ว่าก็เก่งเติบอยู่ล่ะ
เนาะน้องเบน
เนาะ ว่าสิซื้ออันนั้นมาว่าบ่กินกาแฟว่าสิซื้อเอ็มร้อยซื้อน้ำไม้ก็ได้เอานี่มาสนอกเอาบ่พากันกินอันนั้นเนาะ
แม็กมีอันเดียวค่ะทางนี้ก็นั่งให้กำลังใจเนาะปุ๊กลุกก็ได้
<laughs>
เบนเป็นคนขยันดอกนั่งขามือขางเว้นนั่งกับเฮ็ดมาแล้ว
เฮ็ดเก่งเฮ็ดเก่งมันรับ
เมื่อน ลอยกระทงกับมาม่าเว้ย
ไปประกวดอยู่สุโขทัยจ้ะ
พูนประกวดอยู่สุโขทัยได้รางวัล
ป้า
ได้ที่สาม
<laughs> สาม
มันก็ดีได้อล่ะได้ที่สามก็ยังดีเด้อ
แต่ว่าอันที่หนึ่งสวยงามมากจริงๆ
เนาะได้ที่สามก็ถือว่าดีหลายเติบเด้อ
ครับ
เก่งเติบเด้ห้าบางคนน่ะเออแล้วว่าอันจังหวัดมันบ่แม่นมีแต่เฮาน่ะ
ระดับจังหวัดเนาะ แต่ปุ๊กลุก
ที่จังหวัดอะไร
ในจังหวัดในจังหวัด
ได้เข้า
ในจังหวัด
ประกวดแต่ละ
อัน
สุโขทัยนี่มันมีหลายหลาย
อำเภอ
ใช่โอ้กระทงสุโขทัยนี่มันมันถือว่ายอดบักคักเลยเด้อสุดยอด
หลายอำเภอ
ได้เข้าอันดับที่สามนี่ก็ เนาะโอ้คนเฮาน่ะสุดยอดเลย
เมียน
บ่ได้นอน บ่ได้นอนสองมื้อสองวันติดกัน
อืม แต่งหน้ารับแต่งหน้านำมันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ย
เฮ็ดเป็นเบิดล่ะแม่
เฮ็ดกระทงนำมันบ่
แม่นเฮ็ดเป็นเบิดล่ะแม่
โอ้ ยเก่งเก่งเก่ง ฝีมือด้านหาเงินดีเฮ็ดแล้วเฮ็ดเก่งเว้ย
โอ้ยมือเพิ่นปะแปะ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 
โอ้
นะครับผู้ใดจะต้องการอยากใส่
เออ
เอื้อนใส่เอื้อนสอยได้เด้อพี่น้องเด้อราคา
เอิ้นเนาะเฮ็ด ผ้าขวัญเฮ็ดหยังทุกอย่างเนาะ
แม่นอันนี้เฮ็ดให้บอสโจค่ะเฮ็ดให้หัวหน้าเขาเจ้าสิวาย
เออ
รถแห่แล้วเขาเจ้าสิวายมื้อแลงค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เพิ่นสั่งงานมามื้อคืนนี่ค่ะสั่งมาตะเวนอยู่ค่ะแต่ว่าปุ๊กลุกมาตะอัน
หาก็เฮ็ดเด้
ตอบแชท
<laughs>
อืม
อ้าว
อืมพูน
โอ้งามงาม
อันนี้เป็นใบตองน้ำบานนะค่ะคันเป็นใบตองอ่ะอันนี้นี่สีงามกว่านี้ค่ะ
ใบตองน้ำว้าเนี่ย
อันนี้ใช่ใบตองน้ำว้า
ให้มันเหลื่อมๆเอาเป็นนั่นบ่
ต้องไปแช่น้ำ
ใส่น้ำมันบักกอกค่ะ
แท้ บ่ โอ้งามงาม
นี่นิ้วใบสีของน้องเบนนะคะ
โอ้ฝีมือดี
คือปูเพนสั่ง
มันอ้วนคัก
มาอ้วนๆบ่
อ้วน
จัก
อันนี้แม่อะไรกันแม่อะไร
เต็ม แม่สิบหก
งามงาม เก่งระดับ เฮ็ด
ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดผ้าขวนก็เฮ็ดต้นฝากติดต่อเนาะติดต่อไว้ไปเฮ็ดงานเหมือนนั้นมาเฮ็ด
ติดต่อ อืมผู้ใดเอา ลูกเอาผัวเอาเมียลูกเขยลูกไผ่ลูกบวช สู่ขวัญหยัง
เฮ็ดหยังทุกอย่างเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นแม่นติดต่อ
ติดต่อได้ที่
เฮ็ดไว้ต่างหากเฮ็ดคนเดียวบ่ลูก
ร้านปุ๊กลุกใบตองแห้ง
ยามเฮ็ดผ้าขวัญเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคนเดียวเลยแม่นบ่
กันมันก็มีทีมแหละแม่แต่ว่า
หาหมู่ บ่เป็นทีมบ่
แม่นครับแต่ว่า
อืม
เฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดได้
เออเออแม่นอยู่
เฮ็ดเป็นทีมก็เฮ็ด
แต่ก่อนกับหนูนั่นแหล้ว ปีแรกมา
เป็นเบิดซุคนอยู่ดอก
ปีแรกปีสองมาหนูก็รับเปิดบวงสรวงกันวงหนูก็รับเอา
อ๋อ บ่อ๋อ
เฮ็ดผู้เดียวอยู่ซ้ำตะกี้
อ๋อ
หลาย เฮ็ดสามมื้อมันยังแล้ว
คันมันเป็นตองอันแบบอันตองกล้วยแก่นก็งาม
อันนี้มันเป็นตองน้ำว้า มันแตกง่ายมันกรอบ
แม่น แม่นแม่น ที่จริงมันเป็นตองเขาเอาตองกล้วยแก่นนี่เนาะ
แม่นครับ เอาตองตานีน่ะ
ตอง เออตองแต่แต่นี่มาเฮ็ดอันนั้นมันสี
อันนั้นมันเหนียว
มันเหนียวแล้วก็สิงาม
มันสิเหนียวกว่า แล้วมันสิดำกว่า
เออเออแม่น
ดึกใส่ปูนก็บ่แตก
อันนี้มันกรอบ
อืมเฮ็ดดี
เอาพี่น้องป้องปลายคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะพอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตื่นมาแต่เช้าจ้ะจ้า จ้าให้กดแชร์ กด subscribe กด
ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official
ลำเพิ่น Official ให้เด้อจ้ากดติดตามเด้อจ้า
ค่ะ
มื้อแลงกับผู้ใดก็ซื้อบัตรเข้ามาร้อยสามสิบเก้าบาทเนาะ
ค่ะ
จ้าก็มาเบิ่งมานั่นมื้อแลงนี่ไลฟ์สดเลยมื้อแลงนี่ไลฟ์สด
เวทีใหญ่พร้อม
จ้าเวทีใหญ่จ้าประมาณเวทีน้อย คือจังไปแบบเล่นเล่นเล่นเต็มรูปแบบ
เล่นเต็มรูปแบบคืองานงานเจ้าภาพเลยแหละ
จ้าคืองานเจ้าภาพเลย มื้อแลงนี่
ค่ะ
รีบๆฟ้าวฟ้าวซื้อเข้ามาเบิ่งจ้ะมื้อแลง
สำหรับวันนี้ปุ๊กลุกแม่สามน้องเบน
จ้า
แล้วก็น้องพีทฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วพอกันไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ